กลับบ้านอาทิตย์นี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ลุงปึ๊ดเอาอีกแล้วค่ะ เก็บผักบุ้งมาไว้รอเยอะเลย มื้อเย็นยังไม่ทันผ่านไป
พรุ่งนี้เราจะกินผักบุ้ง เอ้ย ก๋วยเตี๋ยวกันไหม มีผักบุ้ง
และไม่ต้องสืบว่าตอนเช้าจะได้กินอะไร แม่ครัวก็โชว์ผัดผักบุ้งไฟแดงไปหนึ่งกลุ่มสรุปผักบุ้งอยู่แต่ผมหาย ต้องบอกเลยว่าเย็นนี้เมนูเยอะมากๆ เจลิวเดินเสิร์ฟกับข้าวเรื่อยๆ แบบไม่พัก แต่ก็มีแอบจกกับข้าวนิดหน่อย ทุกคนมีสมาชิกมาเพิ่มพร้อมกับหมูจานนั้นและปิ่นโตใบนี้อ่ะผ้าฝ้ายก็ unbox ปิ่นโตวนไปค่ะ แน่นบอกเลย ช่วงที่คนอื่นชุลมุนเอารังผึ้งมาชิมหน่อยละกัน ของโปรดมาก แม่ครัวยังไม่หยุดทำกับข้าวค่ะณจุดนี้ผ้าแพรก็กำลังจะเสิร์ฟยำหัวปลีอีกหนึ่งอย่างเอางี้เดี๋ยวนะ ถ้ายังไม่หยุดมาเสิร์ฟกันนะจะต้องนั่งกินข้าวข้างล่างแล้วนะ โต๊ะเต็มค่ะ ท่านประธานก็เริ่มเปิดฟอร์เลยเพราะหิวมาก ทุกคนพอกับข้าวเยอะๆแล้วมันกินไม่ถูกอ่ะมันอยากกินทุกอย่างเลย แต่สรุปกินแค่3อย่าง ยังไม่ทันจะได้กินข้าวเกิดเรื่องไม่คาดฝัน เจหลิวโค่นสิงอีกแล้ว แม่แม่ควบคุมพฤติกรรมนางด้วย โอเค งั้นวันนี้ฝ้ายถือโอกาสตอบเม้นต์เลยนะคะ ที่บ้านไกลจากกองร้อยมากไหม ก็คือที่บ้านฝ้ายอะค่ะ ห่างจากที่หน่วยประมาณ 70 กิโล ก็ถือว่าไกลพอสมควรค่ะ ฝ้ายก็เลยอยู่ที่บ้านพักจันทร์ถึงศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์ก็คือกลับบ้าน เวลากลับบ้านก็จะเป็นอย่างที่เห็นค่ะ กินอย่างเดียวเลย อยากกินอะไรก็โทรบอกแม่ไว้แล้วเดี๋ยวนางก็จะทำไว้รอจุกๆ